วันนี้เรามาพูดคุยกันนะครับกับคุณบุญชูจูระมงคลจากสมาคมนักลงทุนประเทศไทยครับ สวัสดีครับพี่เม้งครับ
สวัสดีคุณปั๊บสวัสดีครับผู้ชมครับ
ครับช่วงนี้หุ้นไทยก็ดูเคลื่อนไหวเนี่ยเอ่อเปรียบเทียบกับต่างประเทศแล้วดูอ่อนแอกว่านะครับ แล้วก็หลายๆคนเริ่มมีความกังวลแล้วก็บอกว่าเอ่อไม่กล้าหรือว่ากลัวที่จะลงทุนในตลาดหุ้นไทยแล้วครับ พี่เม้งเห็นสถานการณ์ของหุ้นไทยตอนนี้แล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างฮะมีความน่ากังวลขนาดนั้นเลยหรือเปล่าครับ
อืมคือจริงๆต้องเกริ่นก่อนว่าผมผมคิดว่า เอ่อปัจจัยหนึ่งที่ทำให้หุ้นไทยลงลงมาตั้งแต่ต้นปีเนาะส่วนส่วนหนึ่งอ่ะมันมันจะมีภาวะที่เรียกว่า death death spiral เนาะเออไม่แน่ใจคุณปั๊บแชร์แชร์สกรีนหรือเปล่าครับหรือว่าให้ผมพูดได้เลย
ครับ ได้ครับ อ่าเดี๋ยวพูดได้เลยครับ เดี๋ยวทีมงานเอาภาพขึ้นให้ดูครับ
โอเคโอเคก็คือสส่วนหนึ่งเนี่ยผมคิดว่ามันเกิดจากปรากฏการณ์เรียกว่า death spiral เนอะอย่างอย่างที่เราทราบกันดีนะครับคุณปั๊บครับก็คือ เอ่อ ตั้งแต่ตั้งแต่สิ้นปีที่แล้วเนี่ยมันจะมีภาวะที่เขาเรียกว่า แอล ที เอฟ เนี่ยก็คือหมดอายุใช่ไหมครับโดยโดยปกติแล้วที่ผ่านมาเนี่ยพอ
ครับ
แอล ที เอฟ หมดอายุเนี่ยแล้วทางทาง ทางรัฐเนี่ยเขาก็จะให้ต่ออายุไปเรื่อยๆก็คือหมายถึงว่าจะมีกองใหม่เข้ามาต่อจากกองเดิมใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อคนที่ลงทุนใน แอล ที เอฟ เนี่ยก็คือสามารถจะโลไปที่กองใหม่ได้แต่เมื่อสิ้นปีที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่าไม่มีไม่มีกอง แอล ที เอฟ เกิดขึ้นใหม่เนาะพอไม่มีกอง แอล ที เอฟ เกิดเกิดขึ้นใหม่เนี่ย สมมุติว่าถ้าถ้าผมซื้อ แอล ที เอฟ มาเนี่ยผมก็จะมีทางเลือกสองทางหนึ่งก็คือผมก็ถือไว้ต่อไปแต่ว่าผมก็จะไม่ได้สิทธิประโยชน์อะไรเพิ่ม
ครับ
กับสองก็คือผมต้องขาย แอล ที เอฟ แอล ที เอฟ แอล ที เอฟ ออกมาใช่ไหมครับเพราะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเอ่อเมื่อต้นปีเนี่ยก็จะมีบางส่วนเนี่ยของของคนที่ถือ แอล ที เอฟ เนี่ยที่เขาขาย แอล ที เอฟ ออกมา เอ่อพอเขาขาย แอล ที เอฟ ออกมาปุ๊บเนี่ยทาง เอ่อทางกองทุนเนี่ยเขาก็จะต้องขายหุ้นเพื่อเอาเงินมา redeem ก็คือเอาเงินมาคืนให้กับผู้ถือหุ้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นก็เลยก็จะลงเนาะ ภาวะแบบเนี้ย มันก็จะวนไปเรื่อยๆเขาเรียกว่า death spiral หมายถึงว่าพอหุ้นพอหุ้นเริ่มลงปุ๊บคนที่ถือ แอล ที เอฟ อยู่ ที่ไม่ได้ขายตอนแรกเนี่ยก็จะเห็นว่าอุ๊ยหุ้นลงเขาก็เลยก็เลยจะขายขาย แอล ที เอฟ มันก็เลยเกิดเป็น loop ขึ้นมานะครับคราวนี้เนี่ย loop เนี่ยในครั้งแรกเนี่ยเท่าที่ถ้าเท่าที่ผมเห็นเนาะครั้งแรกเนี่ยกองทุนเนี่ยเขาก็จะขายแต่หุ้นใหญ่ๆก่อนเพราะว่าเป็นหุ้นที่ค่อนข้างมี volume แหละ คราวนี้เนี่ย พอขายไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วหุ้นก็ยังลงต่อไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วทางคนที่ถือ แอล ที เอฟ ก็ยังขาย แอล ที เอฟ ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่ากองเอ่อกองทุนเองเขาก็จะเริ่มไม่มีทางเลือกแล้วเขาก็จะต้องเริ่มมาขายหุ้นเล็ก คราวนี้ มันก็เลยเกิดการเขาเรียกว่าเป็น panic sell อ่ะคราวนี้ก็เลยจะขายหุ้นแบบ
ครับ
ทั้งตัวเล็กทั้งตัวใหญ่โดยบางทีก็อาจจะไม่ได้คำนึงถึงเอ่อ value ของมันก็คืออาจจะขายโดยไม่ได้ไม่ได้ดูเรื่อง fundamental เนาะก็อาจจะขายทุกราคาแล้วก็ทำให้ราคาหุ้นก็เลยยิ่งลงไปเรื่อยๆแล้วก็ลงไปจนต่ำกว่ามูลค่าที่มันควรจะเป็นนะครับเพราะฉะนั้นอย่างอย่างที่เราเห็นเนี่ยเอ่อภาวะตลาดมันก็เลยเหมือนกับว่า หุ้นก็เลยลงไปเรื่อยๆ
อืม
โดยเฉพาะหุ้นเล็กเนี่ยจะเห็นว่าบางทีลงแบบไม่มีวอลลุ่มด้วยครับคุณปั๊บประมาณนี้ครับ
ครับ ครับ อ่าดูเหมือนว่าเป็นวงจรที่เห็นแบบนี้แล้วน่ากังวลน่ากลัวนะครับคำถามก็คือแล้วเราจะออกจากวงจรนี้ได้ยังไงครับ
ครับผมอ่ะคราวนี้คราวนี้มันก็จะมีคำถามที่เราน่าคิดเนาะว่าเราจะออกจากวงจรนี้ได้ยังไงเนาะครับผมก็คือจริงๆจะมีจะมีจุดหนึ่งเนี่ยก็คือทางทางตลาดเนี่ยผมเข้าใจว่าเขาก็ทราบในประเด็นปัญหาตัวนี้อยู่เหมือนกันเขาก็เลยออกกองทุนเรียกว่า
ครับ
อี เอส จี เอ็กซ์ ออกมานะครับเท่าที่เท่าที่เราทราบเนาะก็คือ อี เอส จี เอ็กซ์ เนี่ยจะออกมาเพื่อรับ รับจากเอ่อคนที่สามารถจะมีมีกอง แอล ที เอฟ อยู่บางส่วนเนี่ยก็สามารถจะขายแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่กอง อี เอส จี เอ็กซ์ ได้เนาะผมเข้าใจว่าน่าจะสักประมาณเท่าไหร่นะเออก็คือกองหนึ่งส่วนหนึ่งก็คือจะจะจะย้ายมาซื้อ อี เอส จี เอ็กซ์ ได้เนาะคราวนี้เนี่ยแต่ประเด็นประเด็นที่ผมคิดเนี่ยก็คือกอง อี เอส จี เอ็กซ์ เนี่ยเอ่อซื้อขายวันสุดท้ายเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะก็คือสามสิบมิถุนายนนี่แหละ
วันนี้ครับ อ่า วันนี้ซื้อได้วันสุดท้ายครับ
ใช่ใช่วันนี้เนาะเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยเท่าที่ผมเช็คมาเนาะก็คือเอ่อคนที่ซื้อกอง
ใช่ครับ
อี เอส จี เอ็กซ์ น่าจะประมาณสัก สองหมื่นสองพัน ล้าน บวกกับวันนี้วันสุดท้ายเนี่ยผมก็อ่าอ่าคิดคิดไปว่าอาจสมมติว่าอาจจะสัก สามพัน ล้าน ก็แปลว่าน่าจะมีเงินเนี่ยหลังจากที่กอง อี เอส จี เอ็กซ์ ซื้อซื้อเอ่อเขาซื้อแล้วเนี่ยผู้จัดการกองทุนก็ต้องมาซื้อหุ้นในตลาดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากวันที่หนึ่งกรกฎาคมเป็นต้นไปเนี่ยสถานการณ์ก็อาจจะเริ่มดีขึ้นบางส่วน เพราะว่าจะต้องกองทุน อี เอส จี เอ็กซ์ ก็จะต้องเริ่มเข้ากลับมาซื้อหุ้นในตลาดละเนาะครับผมอันนี้อันนี้ประเด็นที่หนึ่งเนาะอีกประเด็นหนึ่งก็คือประเด็นที่สองเนาะก็คือผมคิดว่าคนที่คิดว่าจะขาย
ครับ
แอล ที เอฟ เนี่ย
อืม
เขาก็ต้องคิดตั้งแต่ช่วงปลายปลายมิถุนายนนี่แหละเขาคิดว่าเอ๊ะหนึ่งเขาจะถือหุ้นต่อไปโดยไม่ได้อะไรเลย หรือสองเขาจะสวิตช์ไปเป็น อี เอส จี เอ็กซ์ ใช่ไหมครับหรือสามก็คือเขาขายหุ้นออกมาแล้วก็ไปซื้อหุ้นรายตัวเนาะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าคนที่คิดว่าจะทำอะไรแบบนี้เนี่ยน่าจะทำเสร็จไปวันที่ภายในวันที่สามสิบมิถุนายนนี่แหละเพราะฉะนั้นผมก็มองไปว่าคนที่จะขาย
ครับ
แอล ที เอฟ เนี่ยหลังจากหนึ่งกรกฎาคมไปเนี่ยก็น่าจะมีสัดส่วนที่น้อยลงเนาะเพราะฉะนั้นเรื่องของ Death Spiral เนี่ยก็อาจจะเริ่มเบาบางลงหรือว่าหยุดเมื่อผ่านวันที่หนึ่งกรกฎาคมไปนะเพราะฉะนั้นผมก็เลยจากมุมมองจากมุมมองที่ผมคิดแบบนี้เนี่ยผมก็เลยคิดว่าเอ่อหลังหนึ่งกรกฎาคมเนี่ยตลาดก็อาจจะเริ่มฟื้นตัวได้เนาะอันนี้ประเด็นที่หนึ่งเนาะอีกประเด็นหนึ่งก็คือผมคิดว่าตอนนี้หุ้นเนี่ยลงมาอยู่ในจุดที่ต่ำมากเลยเอ่อถ้าเราไปเช็คดูเนี่ยตลาดตอนนี้เราจะอยู่ที่ประมาณสักหนึ่ง book value นะครับก็คือต่ำสุดตั้งแต่ตั้งแต่แฮมเบอร์เกอร์กับหรือต้มยำกุ้งอ่ะแล้วทุกครั้งเนี่ยถ้าเกิดลงมาแตะที่หนึ่ง
ครับ
book value เนี่ยเอ่อหุ้นก็จะเด้งแรงได้เนาะครับแต่แต่อันนี้ผมก็ไม่ได้มองว่ามันจะเด้งแรงเนาะแต่ผมมองว่าตรงนี้ถือเป็นจุดที่downside
อืม
ต่ำนะแล้วก็ค่อนข้างแพ้ยากครับคุณปั๊บครับ
ครับ ถ้าดูแบบนี้เนี่ยเหมือนพี่เม้งจะบอกว่าแรงขายนะครับก็ค่อนข้างจะเบาบางและในฝั่งของกองทุน แอล ที เอฟ แล้วก็ตอนนี้นะครับมูลค่า Book Value อยู่ในจุดที่น่าสนใจด้วยนะครับ ก็คือบอกเลยว่าตรงนี้เนี่ยถ้าลงทุนก็แพ้ยาก ทีนี้มาดูปัจจัยต่อฮะ
ใช่ใช่ในในความคิดผมใช่ครับในความคิดผมก็คือ
ครับ นอกจากปัจจัยครับ
ครับผมขอโทษครับก็คือในความคิดผมคิดว่าตรงนี้อาจจะเป็นจุดที่เรียกว่า
เชิญเลยครับ
downside ต่ำแหละเนาะแล้วก็อาจจะมีโอกาสที่จะมี
ครับ
upside ได้แต่ว่าหุ้นเองก็อาจจะไม่ได้ขึ้นเร็วเนาะแต่ว่าเพราะฉะนั้นน่ะเราก็ต้องมีวิธีที่คิดแล้วก็อาจจะต้องเลือกหุ้นนะครับ
อืม ครับ
ครับผม
อ่าทีนี้ครับ
ครับคุณปั๊บเชิญครับ
นอกเหนือจากเรื่องของสภาวะตลาดหุ้นไทยแล้วฮะ มีปัจจัยอื่นอะไรบ้างครับที่เราต้องติดตามกันต่อครับ หลังจาก แอล ที เอฟ เนี่ยมีปัจจัยอื่นด้วยไหมฮะที่ส่งผลต่อหุ้นไทยในตอนนี้ครับ
อ๋อโอเคได้ก็คือจริงๆมันจะมีปัจจัยอื่นๆเนาะก็คือ
ครับ
เออถ้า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 เราสังเกตเนี่ยจะเห็นว่าตอนนี้บาทบาทจะค่อนข้างแข็งมากน่าจะถ้าผมเช็คเมื่อเช้าน่าจะอยู่ที่สามสิบสองจุดห้าหรืออะไรประมาณนี้เนาะ
ครับ
ก็คือจริงๆสาเหตุที่บาทแข็งน่ะมันเป็นเพราะว่ามีเงิน fund flow เนี่ยที่ไหลเข้ามาเขาเรียกว่าเป็นสิ่งแล้วก็แล้วก็มาซื้อบอนด์ของไทยนะครับก็คือจริงๆแล้ว ถ้าถ้าเราถ้าเราคิดต่อเนี่ยจะเราจะเราจะทราบว่านักลงทุนต่างชาติเนี่ยเขาเหมือนกับว่าแค่เอาเงินมาพักเฉยๆเป็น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 เรื่องชั่วคราวเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราเราผมผมเองก็มองว่า เอ่อภายภายในหกเดือนเนี่ยบาทน่าจะกลับมาอ่อนได้เนาะอันนี้ก็เป็นอีก
ครับ
factor หนึ่งที่เป็นบวกเนาะเพราะว่า เอ่อถ้าบาทแข็งเกินไปเนี่ยมันจะไม่ดีกับเรื่องการส่งออกกับการท่องเที่ยวอะครับซึ่งถือว่าเป็น engine หลักของของคนไทยอะครับของของประเทศไทยเนาะถ้าเกิดว่าบาทกลับมาอ่อนได้ในครึ่งปีหลังเนี่ยก็มองว่าน่าจะน่าจะเป็นอีกหนึ่ง key driver ที่จะที่จะทำให้ตลาดกลับมาฟื้นตัวได้ครับคุณปั๊บ
ครับ จากเรื่องเงินบาทแล้วครับ ไปดูที่ปัจจัยต่อไปเลยนะครับ ว่าจะมีข่าวดีอะไรที่กำลังรอตลาดหุ้นไทยอยู่อีกครับ
ครับผมอีกปัจจัยหนึ่งที่ผมคิดไว้เนาะก็ก็ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าเอ่อในในช่วงนี้เองเนี่ยทางรัฐบาลเนี่ยก็มีมาตรการ ที่ออกมากระตุ้นเศรษฐกิจเนาะเขาเอ่อทางทางรัฐบาลเพิ่งประกาศมาตรการออกมาก็คือ
ครับ
หนึ่งจุดหนึ่งห้า แสนล้านเนาะก็จะเป็นเอ่อมาตรการทางพื้นฐานทางด้านโทรคมนาคมเนี่ย สี่หมื่นห้าพันแปดร้อย ล้านโดยประมาณเนาะแล้วก็ส่วนของการจัดการน้ำประมาณสัก สามหมื่น สามหมื่นเก้าพัน ล้านเนาะแล้วก็เรื่องการท่องเที่ยวประมาณหมื่นล้านก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อเที่ยวคนละครึ่งอ่ะก็คือหมายถึงว่ารัฐบาลออกให้ครึ่งนึงแล้วก็ ทางเราจ่ายครึ่งนึงเหมือนเหมือนรอบที่แล้วเนาะ
ครับ
แล้วก็เท่าที่ผมเห็นจะมีอีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือเป็นติด solar roof ครับแล้วก็ลดภาษีได้ประมาณ สองแสน เอ่อทั้งทั้งหมดนี้รัฐบาลเอ่อ ประเมินว่าน่าจะเพิ่ม จี ดี พี ได้ประมาณสัก ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับครับ
ครับ อ่ะ
ครับ
นอกจากปัจจัยนี้แล้วนะครับ ไปดูต่อครับว่าถ้าเกิดการปรับตัวขึ้นมาของตลาดหุ้นไทยรอบนี้แล้วนะครับ มีมุมมองที่พี่เม้งบอกคือทั้งเรื่องของแรงขายที่หดหายไป valuation ที่ถูก เงินบาทจะเริ่มอ่อนค่า มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ จะมีหุ้นในกลุ่มไหนบ้างครับที่ได้ประโยชน์จากกระแสการปรับตัวขึ้นมาของหุ้นไทยในรอบนี้ครับ
ครับผมถ้าถ้าเกิดเราประเมินจาก เอ่อเม็ดเงินที่เข้ามาในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ทางรัฐบาลอัดฉีดเข้ามาเนาะก็อย่างเมื่อกี้ที่เราเอามาคิดต่อเนี่ยก็ผมก็ผมก็มองว่าหุ้นกลุ่มที่เป็นแบบเอ่อกลุ่มรับเหมาก่อสร้าง หรือกลุ่มที่เกี่ยวกับเอ่อวัสดุก่อสร้างเนาะหรือว่ากลุ่มขนส่งที่เกี่ยวกับเกี่ยวกับขนส่งเอ่อปูนหรืออะไรพวกนี้ครับหรือที่เกี่ยวกับการก่อสร้างอ่ะแล้วก็ modern trade ที่เป็นเกี่ยวกับกลุ่มวัสดุก่อสร้างนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นพวกกลุ่มนิคมอุตสาหกรรม แล้วก็กลุ่มค้าปลีกครับ อันนี้อันนี้น่าจะคิดว่าน่าจะได้ประโยชน์ครับ
ครับ นอกเหนือจากกลุ่ม Domestic Play แล้วนะครับ มีกลุ่มไหนอีกไหมฮะที่ได้ประโยชน์จากเรื่องของมาตรการการท่องเที่ยวที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะครับ นอกจากการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานแล้วเนี่ยรัฐบาลก็มีนโยบายอีกหลากหลายเรื่องเลยนะครับ โดยเฉพาะยิ่งเรื่องของการท่องเที่ยวที่หลายคนก็เฝ้ารอเฝ้าลุ้นอยู่นะครับ ว่าการท่องเที่ยวไทยจะกลับมาได้ในปีนี้หรือว่ากลับมาปีหน้าครับ
ครับครับคุณปั๊บก็คือในในในมุมของเรื่องการการกระตุ้นการท่องเที่ยวอะครับก็มองว่า กลุ่มท่องเที่ยวกับโรงแรมเนี่ยก็น่าจะฟื้นตัวได้นะอ๋อมีมีอีกประเด็นหนึ่งเนาะ
ครับ
ถ้าถ้าเราทราบถ้าถ้าเรา track ข้อมูลดูอะจริงๆแล้วเอ่อ year to date ตอนนี้เนี่ยนักนักท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะลดลดไปสักประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยในในในเชิงเอ่อววเอ่อในเชิงปริมาณเงินนะครับกับกับ new high เนาะก็แปลว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวที่ค่อนค่อนข้างมีคุณภาพเนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็ประกอบกับอย่างที่บอกว่าเออทางรัฐบาลเนี่ยมีมาตรการเรื่องการกระตุ้นการท่องเที่ยวด้วยผมผมก็มองว่าจริงๆครึ่งปีหลังเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสฟื้นตัวได้ในในเรื่องของกลุ่มท่องเที่ยวโรงแรมแล้วก็สายการบิน เอ่อแล้วก็ท่าอากาศยานเนาะแล้วก็รวมถึงเอ่อ domestic consumption ด้วยนะครับเรื่องการค้าปลีกแล้วก็พวกแบบ food and beverage เนี่ยก็อาจจะมีโอกาสที่ฟื้นตัวขึ้นมาได้ครับคุณปั๊บ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะหาหุ้นนะครับในจังหวะแบบนี้มีปัจจัยดีๆที่รออยู่แล้วก็มีความหวังนะครับว่าหุ้นไทยจะฟื้นคืนกลับขึ้นมาพี่เม้งจะมีคำแนะนำในการหาหุ้นตอนนี้ยังไงบ้างจะต้องดูปัจจัยไหนดูข้อมูลยังไงครับ
ครับผมอย่างอย่างที่เรียนเอ่อท่านท่านผู้ชมแล้วก็คุณปั๊บนะว่าจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าหุ้นตัวนี้ถือว่าเป็นจุดที่ เอ่อน่าสนใจเข้ามาลงทุนเพราะว่าผมมองว่า downside risk ต่ำแต่ว่าโอกาสที่จะฟื้นตัวเร็วๆหรือเปล่าเนี่ยเราก็อาจจะประเมินยากเนาะคราวนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะลงทุนเนี่ยผมคิดว่าก็จะต้อง
ครับ
play safe หน่อย play safe หมายถึงว่าเราก็ต้องเลือกหุ้นที่ เอ่อมี พี อี ที่ไม่ไม่แพง พี อี ที่ต่ำเนาะแล้วก็มี book value ที่ที่ต่ำนะครับแล้วก็อาจจะต้องมี dividend yield ด้วยที่สูงในระดับหนึ่งเนาะแล้วก็อาจจะยังมี growth ด้วยคือตอนนี้ในในภาวะที่ผมบอกว่าพอพอเป็น death spiral เนี่ยคือหุ้นเนี่ยลงมาทั้งตลาดเลยก็จะมีทั้งหุ้น หุ้นที่เป็นแบบ dividend yield แล้วก็เป็นหุ้นแบบแข็งแกร่งด้วยและรวมถึงมีบางส่วนเนี่ยจะเป็นหุ้น
ครับ
growth ที่อาจจะลงมาแบบมากเกินไปอะครับอย่างเช่นว่าถ้าเกิดเมื่อก่อนเราเป็นหุ้น
อืม
growth อาจจะเล่นใน พี อี ที่แบบสิบห้าหรือยี่สิบเท่าขึ้นไปเนาะตอนนี้เราเห็นหุ้น growth ที่มีแบบ เอ่อ พี อี สักสิบ สิบต้นต้นเท่าเนี่ยแล้วยังมี dividend yield สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเยอะแยะมากเลยอันนี้เราต้องไปทำการบ้านต่อนะครับก็ก็ก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจมากครับคุณปั๊บครับ
ครับอย่าง พี อี ครับ พี อี ช่วงนี้ถ้าเกิดมองว่าต่ำเนี่ย ควรจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับเอาไปเปรียบเทียบกับตัวเลขอื่นด้วยนะครับ Price to book ก็หลายๆตัวตอนนี้ก็ต่ำกว่า book value แล้วนะครับ แล้วก็ yield สูงฮะ
ใช่ใช่
yield สูงนี่ต้องการ yield สูงสักเท่าไหร่ถึงจะดีครับแล้วก็รวมถึงเรื่อง growth ด้วยฮะพอจะมีตัวเลขในใจไหมครับสำหรับการเลือกหุ้นในช่วงนี้ครับ
อืม เอาเป็นว่าอย่างสมมติสมมตินะหุ้นที่ดีที่สุด
ครับ
หุ้นที่หลายท่านคิดว่าน่าจะดีที่สุดในตลาดตอนนี้อย่างอย่างเช่นแบบเราขออนุญาตพูดแล้วกันวันนี้ไม่ได้แนะนำเนาะอย่าง ซี พี โอ เนี่ยอาจจะมี พี อี สักสิบสี่เท่าแล้วตอนนี้
ครับ
นะครับก็คือก็คือหมายความว่า ถ้าเกิดว่าหุ้นตัวไหน พี อี เกินสิบสี่ไปเยอะๆเราอาจจะแบบเอออาจจะอาจจะพิจารณาแบบมองข้ามไปก่อนหมายถึงว่าเราอาจจะเลือกหุ้นที่มันมี พี อี ที่ที่ไม่ได้แพงมากเนาะนะครับแล้วก็ก็หลายตัวเองเนี่ยถ้าถ้าเกิดผมผมลองไป track ดูเนี่ย ตอนนี้หุ้นใน SET ร้อยเนี่ยสี่สิบสี่ตัวเนี่ย พี อี ต่ำกว่าสิบเท่าแล้วนะครับ
ครับ
คือผมคิดว่าไม่น่าไม่น่าเคยเจอแบบนี้บ่อยๆเนาะ
อืม
นะครับแล้วก็แล้วก็บางตัวก็มียิวสูงด้วยอ่าอย่างเช่นอ่าผมแนะนำอ่าผมขอขออนุญาตพูดแล้วกันเอออย่างเช่นแบบหุ้นกลุ่มนิคมบางตัวเนี่ย พี อี ต่ำ พี อี ต่ำกว่า เอ่อแปดเก้าเท่าอ่ะแถมมียิวสูงด้วยอย่างเงี้ยเอออาจจะอาจจะมองว่าในระยะกลางถ้าเราถือในระยะกลางถึงยาวก็อาจจะน่าสนใจได้เนาะรวมถึงหุ้นหุ้นอื่นๆด้วยอะครับแบบครับ
ครับ ครับ ในฝั่งของ growth บ้างครับ ตอนนี้เนี่ยหา growth ก็ ไม่แน่ใจว่าง่ายหรือเปล่านะครับพี่เม้ง ถ้าเกิดตอนนี้ถ้าดูเรื่อง
อืมอืม
growth เนี่ยพี่เม้งให้ความสำคัญกับตัวเลขบรรทัดไหนเป็นพิเศษฮะ
อ่า จริงๆจริงๆในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เนาะก็ ถ้าถ้าเรามองสั้นเกินไปหมายถึงว่าเรามองเรามองแค่แบบ quarter to quarter เนี่ย
ครับ
เราก็อาจจะ mis mislead ได้เพราะว่าจริงๆแล้วการ การลงทุนในหุ้นเนี่ยมันคือการลงทุนในธุรกิจในระยะยาวเนาะ
ครับ
บางบางตัวเนี่ยอาจจะมีผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจในในช่วงช่วง คิว หนึ่ง Q Q หรือ สอง คิว เนี่ยที่มันชะลอตัวแต่ถ้าเกิดว่าเรามองในภาพใหญ่แล้วเนี่ยเขาเขายังมี เอ่อมีการเติบโตที่ดีมีการขยายสาขาอยู่แล้วก็เรามองว่าหุ้นตัวนั้นอาจจะมีโอกาสแบบเอ่อ เป็นเป็นเป็น super stock หมายถึงว่าเขาโตไปเรื่อยๆได้เนี่ยเราก็อาจจะเราอาจจะพิจารณาได้แต่ว่าเราต้องมองข้ามเอ่อภาวะตลาดที่เป็นชั่วคราวไปอะครับก็ก็ถ้าเกิดว่าสมมติว่าเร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 าพิจารณาแล้วในระยะในระยะกลางถึงยาวเนี่ยเขาอาจจะเติบโตได้สักแบบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีขึ้นไปเนี่ยแล้วก็ตอนนี้ พี อี อยู่ในโซนต่ำเนี่ยผมว่าคิดว่าน่าสนใจที่จะจะเข้ามาลงทุนนะครับตอนนี้ครับ
ได้ครับ สุดท้ายครับสำหรับใครที่รอโอกาสในการลงทุนหุ้นไทยนะครับ แล้วก็มีความหวังฮะว่าเราจะรอดไปด้วยกันนะครับ ขอคำแนะนำหน่อยครับพี่เม้งว่าช่วงนี้ ควรจะลงทุนยังไงดี แล้วก็เตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์ความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นยังไงดีครับ
อืมผมผมอย่างที่อย่างที่เอ่อสิ่งที่สิ่งสิ่งที่ผมคิดแล้วก็นำเสนอไปนะผมคิดว่าจริงๆตอนนี้หุ้นเนี่ยอยู่ในโซนที่ต่ำมากๆแล้วนะครับ
ครับ
แต่ว่าอย่างที่บอกแหละว่าโอกาสที่จะกลับไปขึ้นไปเร็วๆเนี่ยก็อาจจะ เดายากว่าจะขึ้นไปหรือเปล่า หรือหรือเมื่อและเมื่อไหร่อะไรเงี้ยนะครับสิ่งที่เราต้องมองผมคิดว่าเราเราไม่ควรจะมองหุ้นในในแบบ short term ครับ
ครับ
หมายถึงว่าเราเราไม่ควรจะมองผลประกอบการเป็นราย quarter เพราะว่าจริงผมผม ผมคิดว่า นักลงทุนไทยบางบางส่วนอาจจะมองสั้นเกินไปเนาะก็อยากให้มองยาวมากขึ้นหมายถึงว่าเออแล้วดูคุณภาพของกิจการเป็นหลักนะครับแล้วก็มองว่าเออถ้าเกิดเขามีโอกาส เติบโตได้ อย่างต่อเนื่องในอนาคตแล้วก็คุณภาพของตัวกิจการดี มีผู้บริหารที่ดีมีมีธรรมาภิบาลแล้วก็เออเขาเขาต้องการทำให้บริษัทที่กลับไปเติบโตจริงๆอ่ะผมว่าตรงนี้ก็ก็เป็นจุดเป็นจุดที่น่าสนใจมากในการลงทุน ในรอบแบบหลายๆหลายๆปีอะครับครับผม
ได้ครับ วันนี้ขอบพระคุณพี่เม้งมากเลยนะครับ ที่เข้ามาแนะนำกันนะครับ
ยินดีครับ
ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับคุณปั๊บสวัสดีครับ
กับคุณบุญชู จูระมงคลนะครับ จากนาย เอ่อ จากสมาคมนักลงทุนประเทศไทยครับ ก็คำแนะนำนะครับ เรามาหาโอกาสมาหาทางรอดของหุ้นไทยกัน จังหวะแบบนี้เนี่ยหุ้นหลายๆตัวนะครับ ลงมาจนมีมูลค่าที่น่าสนใจต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในอดีต พร้อมๆกับนะครับนโยบายที่จะเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจมาเป็นความหวังให้กับตลาดหุ้นไทยก็จะเริ่มเห็นความชัดเจนมากขึ้นแล้ว จังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดีในการทำการบ้านนะครับ เพื่อมองหาหุ้นที่มีราคาถูกแล้วก็มีโอกาสการเติบโตนะครับ ยังไงถ้าเกิดมีข้อมูลเพิ่มเติมจากสมาคมนักลงทุนประเทศไทยเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันในทุกๆวันนะครับของรายการ Set Navigator แบบนี้นะครับ